กราบ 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 ภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสัง อาโรปิเตหิอภิปุชยามา สาธุโนภันเตภะตุ อัมมากังทีครตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา อิติสันโทอะพุทธโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารานังพุทโธภะคะวา ติอันธรรมยังพุทธาภิกิติงกโรมาเส พุทธวาราหันตวรตาทิคุณาภิยุโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โอเทสิโยสุชนะตังกมลังวสุโร วันทามหังกมรณังศิราสาจิเนทัง พุทโธโยสัพพปานินังสารนังเกมาบุตตมัง ปัทมา สมิตาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธ ทุกขาสกาตาจะวิชีวิตังจิตัง วันทันโตหังจริสามิพุทธันเสวสุโพธิตัง นัตถิเมสรังเตตสาวะพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิกันหาตุอัจจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะพุทเท สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติหันธรรมยังตโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง ธัมมัสสาหัสสมิทาโส ธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขาสกาตาจวิทาตาจหิตัสสเม ธัมมัสสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันทิทัง วันทันโตหังจริสามิธัมมัสธัมมโชสุปฏิปัตติคุณาทิยุโต โยทัพพิโทอริยปุคลสังฆาเสโท ศีลาธิธรรมปวราสยกายจิโต วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมังตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง สังคัสสาหัสสมิทาโส สังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขาสกาตาจวิทาตาจหิตัสสเม สังคัสสาหังนิยาเจมิสริรังชีวิตันทิทัง วันทันโตหังจริสามิสังคัสโสปฏิปันนตัง นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนวัฏไทยังสัตตุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนะวาจาย วเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหตุอัจยันตัง กาลันตะเลสังวริตุงวสังเค ขอถวายอภิสัมมาณสักการะ
ขอถวายอภิสัมมาณสการะ
แด่องค์สมเด็จพระญาณสังวร
แด่องค์สมเด็จพระญาณสังวร
สมเด็จพระสังฆราช
สมเด็จพระสังฆราช
สกลมหาสังฆปรินายก
สกลมหาสังฆปรินายก
ด้วยเสียงเกล้า
ด้วยเสียงเกล้า
กราบ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ สรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
ความวิบัติ เพื่อสมบัติได้เพิ่มพูน เพื่อโลกวินาศสูญ พระปริตรอันมงคล